สามารถใช้นวดตัวและควบคุมปริมาณครีมอาบน้ำได้แบบนี้ไม่ว่าใครก็ต้องรู้สึกสบายทั้งนั้นใช่ไหมคะ เจ้าของไอเดียที่ว่านี้คือคุณแวร์เนอร์ชลิมเพอร์ค่ะ ตอนนี้เทรนด์เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพกำลังมาแรงดังนั้นเขาเชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ต้องได้รับผลตอบรับดีแน่นอน ระบบการทำงานของมันนั้นง่ายมากเลยค่ะ ภายในสายฝักบัวจะมีการสอดสายเล็กๆอีกสายซ้อนเข้าไปเพื่อให้เป็นสายสำหรับปล่อยครีมอาบน้ำและแชมพูนั่นเอง ปริมาณครีมอาบน้ำและแชมพูนั้นควบคุมโดยการกดปุ่มค่ะแต่แนะนำว่ากดเพียงครั้งเดียวก็พอแล้วล่ะค่ะ คุณแวร์เนอร์ได้แนวคิดนี้มาจากสมัยตัวเองหนุ่มๆแล้วมีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกทำให้ไม่ค่อยได้กลับบ้านจึงต้องแวะอาบน้ำตามปั๊มหรืออู่ซึ่งบางครั้งเก่าและสกปรก
เพราะเมื่อก่อนผมต้องไปอาบน้ำในสถานที่ที่ไม่ค่อยสะอาดนะครับก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเราจะเปลี่ยนมันจะต้องเป็นไปได้ไหมผมก็เลยประดิษฐ์เครื่องอาบน้ำฝักบัวแบบนี้ขึ้นมานะครับ มันสะดวกมากแล้วก็สะอาดมากเลยทีเดียวนะครับ
ฝักบัวของคุณชลิมเพอร์เหมาะกับทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านโรงแรมหรือว่าปั๊มนอกจากนี้แปรงขัดผิวยังแบ่งระดับความนุ่มเป็นสามแบบสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบ
เรามีแปรงขัดผิวทั้งหมดด้วยกันสามแบบที่ทั้งสะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะทำความสะอาดก็ง่ายครับแค่ล้างน้ำเท่านั้นเองนะครับก็สะอาดแล้ว
ระบบการทำงานของฝักบัวนั้นง่ายมากขึ้นการกดปุ่มก็คือการเริ่มทำงานของระบบ ตัวปั๊มจะทำการปล่อยครีมอาบน้ำด้วยแชมพูให้ไหลออกมาตามสายที่อยู่ภายในแล้วออกมาทางรูฝักบัวเมื่อเรากดปุ่มหยุดปั๊มก็จะหยุดทำงานเช่นเดียวกับระบบทั้งหมด แต่มีข้อเสียตรงที่ต้องเจือจางครีมอาบน้ำกับแชมพูด้วยน้ำซะก่อนนะคะเพราะตัวปั๊มยังไม่แรงพอที่จะดันส่วนผสมที่ข้นๆได้จึงอาจทำให้เกิดการติดอยู่ตามรูฝักบัวได้แต่คุณชลิมเพอร์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและได้เตรียมแผนการรองรับเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
ตอนนี้ถ้าผมมีเวลาว่างก็จะผสมครีมอาบน้ำกับแชมพูเก็บเอาไว้นะครับแต่ในอนาคตเอ่อถ้ามีการนำไปวางขายแล้วก็ผมก็คงต้องจ้างให้ใครหรือบริษัทไหนช่วยทำให้แล้วล่ะครับ
อย่างไรก็ดีแม้จะต้องผสมน้ำก่อนแต่ก็ถือเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะการอาบน้ำปกติในแต่ละครั้งเราจะใช้ครีมอาบน้ำอย่างน้อยถึงสามช้อนโต๊ะเลยทีเดียว ในขณะที่ของคุณชลิมเพอร์ช้อนเดียวเท่านั้นเอง คุณชลิมเพอร์ใช้เงินลงทุนไปรวมทั้งสิ้น สามหมื่น ยูโรและตอนนี้ก็เริ่มมีสปาบางแห่งและลูกค้าทั้งในและนอกประเทศติดต่อเข้ามาบ้างแล้วแม้จะยังหาผู้ช่วยไม่ได้แต่คุณชลิมเพอร์ก็ยังไม่รู้สึกกังวล
ไม่เป็นไรหรอกครับตอนนี้ยังไหวอยู่ทำมาขนาดนี้แล้วไม่ว่ายังไงก็ต้องทำให้ถึงฝั่งฝันนะครับไม่ยอมง่ายๆหรอกครับ
และในอนาคตเราก็เชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ของคุณชลิมเพอร์จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ